แล้วเหตุที่ตัดสินใจซื้อตัวนี้คืออะไรครับ
รถคันใหญ่มันแพง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีอยู่ที่ฟาร์มเกื้อกูลนะครับเนาะวันนี้มีโอกาสมาส่งรุ่น R หนึ่ง ให้กับคุณพี่ผมแอดมินตัน พี่เอ็มนะครับเนาะตัวนี้คือรุ่น R หนึ่ง เป็นรถพรวนดินนั่งขับถ้าวัดในไทยก็คือเป็นตัวแรกเลยจะใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสิบแรงม้าสตาร์ทเครื่องด้วยระบบไฟฟ้าสามารถขับเคลื่อนได้สองล้อและสี่ล้อเป็น โฟร์ ดับเบิลยู ดี และ ทู ดับเบิลยู ดี
ครับผม
ปรับได้นะครับมีสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังส่วนชุดอุปกรณ์ก็จะมีการใช้งานแตกต่างกันไปเน้นในการพรวนดินแล้วก็การขึ้นแปลงเราจะมาดูที่ตัวรถก่อนเนาะที่นั่งสามารถปรับได้นะครับ ดูที่ foot space ของเราเนาะเวลาเราจะขึ้นเราก็ ลองดูก่อนว่าเออเนี่ยตรงเนี้ย มันพอดีกับเราไหมแล้วเรานั่งนั่งสบายไหม
ครับ
นะครับนี่คือพวงมาลัยระบบเลี้ยวของมันจะเป็นระบบเลี้ยวโดยช่วงระหว่างตรงกลางเลี้ยวรถส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ล้อหน้าในการเลี้ยวอ่าถ้าเป็นโฟล์คลิฟต์ก็จะใช้ล้อหลังในการเลี้ยวตรงนี้มันจะจุดเลี้ยวมันอยู่ตรงกลางเพื่อความง่ายในการพรวนฝั่งซ้ายเนี่ยคือเหยียบเนี่ยรถจะเคลื่อนที่เรียกว่าคลัตช์รถพรวนดินเนี่ยคันเร่งจะอยู่ที่มือตรงนี้ก็คือเหยียบเพื่อเคลื่อนที่ตามเกียร์ที่เราใส่เบรกจะอยู่เท้าขวานะครับ โซนคันเร่งนี่จะอยู่ตรงนี้หมดเนาะ อ่าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนาะน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องเติมตรงนี้เปิดออกมันจะมีก้านอยู่นะครับเนาะ เวลาจะเติมก็รถน่ะต้องอยู่ในที่ที่มันระนาบนะครับวิธีการเช็คน้ำมันก็คือจุ่มเข้าไปเอาแค่นี้ไม่ต้องหมุนเข้าถ้ามีน้ำมันก็คือหยั่งถึงถ้าจิ้มไม่ถึงก็คือต้องเติมเพิ่มแล้วหรือเหนียวหนืดก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
น้ำมันเครื่องนี้ก็คือน้ำมันเครื่องรถกระบะปกติ
น้ำมันเครื่องดีเซลใช่เปลี่ยนถ่ายรอบแรกนี่ผมเติมมาให้เนี่ยก็คือยี่สิบชั่วโมงการใช้งานรอบต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงก่อนใช้งานก็เปิดดูน้ำมันเครื่องว่ามันมีไหมนะครับมีไหมเหลือไหมขาดไหมดำไหมน้ำมันเครื่องนี่สำคัญน้ำมันเกียร์มีสองจุดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบเพลาหน้าเนี่ยเติมสามลิตรครึ่งอันนี้เติมสองลิตรครึ่งอ่าต่อไปก็จะเป็นกรองอากาศตรงนี้คือกรองถ้ามีฝุ่นเยอะให้ตรวจสอบกรองอากาศบ่อยๆขึ้น
อันนี้เขามีขาย
เป่า ทำความสะอาดเคาะออกทำความสะอาดหรือใช้น้ำฉีดแต่ถ้าน้ำฉีดพี่ต้องเป่าให้มันแห้ง
ที่ร้าน อ๋อครับผม
ครับ การสตาร์ทเครื่องเอาง่ายๆตัวนี้มันมีแบตเตอรี่แล้วมีไดชาร์จในตัววิธีการสตาร์ทเนาะมันสตาร์ทได้สองแบบแบบไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกกับแบบดึงสตาร์ท ดึงสตาร์ทนี่จะได้ใช้เวลาที่พี่แบตหมดวิธีสตาร์ทก็คือดึงให้มันติดศูนย์ใต้ล่างดึงให้มันให้มันแน่นให้อากาศมันแน่นอ่ะแล้วก็กดตรงนี้ลง
อ่าครับ
ถ้ามันไม่ติดศูนย์ใต้ล่างตรงนี้มันจะกดปุ๊บมันจะเด้งขึ้น
อืม
อ่ะโอเคเสร็จปุ๊บให้เรามาเร่งเครื่อง เปลี่ยนเปิดสวิตช์หนึ่งครั้งเช็คเกียร์อยู่เกียร์ว่างแล้วก็เปิด พอละ แล้วเวลาจะดับเครื่อง ผ่อน แล้วก็ปิดสวิตช์
ครับ
อ่ะโอเคเนาะ
โอเคครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ก่อนแล้วค่อยใส่อุปกรณ์แล้วลองกัน อ่ะ ชิ้นแรกคือชิ้นนี้มันเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจริงๆมันได้อยู่แล้วแล้วลูกค้าทุกคนเราจะทยอยส่งให้ตัวนี้เขาเรียกว่าใบตีย่ำใบตีย่ำนา ใช้กับที่ที่มันมีน้ำเราจะย่ำย่ำหญ้าลงในน้ำย่ำตอฟางเขาเรียกว่า paddy wheel อ่ะ paddy wheel ชุดที่สองตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะครับอันนี้เขาเรียกว่าใบตีดินลึก ใบพรวนลึกตัวนี้ลักษณะของงานที่ได้จะคล้ายๆกับการไถมันจะเหยียบลึกแล้วก็เป็นก้อนขึ้นมาตวัดดินขึ้นมาเป็นก้อนก่อนเราใช้ใบพรวนเนี่ยใบพรวนดินธรรมดาเนี่ย ตีให้มันละเอียดไปเนี่ย ใช้ตีให้มันละเอียดเนาะ ล้อทำงานจะเป็นล้อเหล็กนะโอเค เวลาจะทำงานให้ใช้ล้อเหล็กนะครับส่วนใบแหวกเนาะจะมีโครงให้มีสองใบเลือกใช้ได้เลยถ้าเราจะค่อมต้นก็ใช้สองค่อมร่องนะครับแต่ถ้าเราจะแหวกไม่อยากค่อมร่องเดินในร่องก็ใช้ใบเดียวตัวนี้คือลิฟต์ในการยก ยกเพื่อเปลี่ยนอุปกรณ์รถ เดี๋ยวจะให้พี่เขาเปลี่ยนให้ดูเนาะเราจะลองชุดพรวนลึกนะครับอ่ะพี่จะได้เห็นว่ามันเป็นแบบไหนเพื่อที่จะไปเปรียบเทียบกันเพราะว่าคือตอนนี้มันยังไม่มีไถตัวพรวนลึกเนี่ยมันจะเป็นตัวทดแทน เสร็จปุ๊บก็หมุนลงหมุนลิฟต์ลง แล้วก็ดึงออกไปด้านหลัง โอเคนี่คือชุดพรวนลึกนะครับ อุปกรณ์ทุกตัวให้ใส่กับล้อตัวนี้นะครับตรงนี้มันจะมีที่ที่พี่ไถไปแล้วเนาะตรงที่พี่ไม่ได้ไถเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลองเหยียบให้ดูนอกนั้นเราจะมาลองตรงที่เราไถตรงนี้เพราะพี่จะต้องพรวนตรงนี้อยู่แล้ว นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนตรงนี้ ไปพรวนลึก เกียร์ทำงานคือเกียร์สอง ปรับโหมดเป็นพรวนดิน tilling เร่งเครื่อง แล้วเราก็กำ เห็นไหม มันจะขุดขึ้นเหมือนไถ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบนี้คือมันยังไม่ละเอียดแค่ขุดขึ้นมาแล้วเราค่อยใช้ใบพรวนตัวนั้นอะตีมันละเอียดเนาะทดแทนไถ
ตัวอะไรเข้าไปเกาะ
ผมปรับพื้นที่ให้มันเท่ากันก่อน
ไปเลย ช็อตเลย
โอเค ผมทำให้ดูสองแบบนะพี่เนาะตอนแรกก็คือเป็นพื้นที่ถนนพี่มันก็จะเป็นเหมือนที่พี่ไถขึ้นมาแหละแต่มันจะไม่ก้อนใหญ่ขนาดนี้ทีนี้ผมไปมองดูว่าที่พี่ไถไว้อะคือมันไถแบบมันมัน slope เยอะแล้วก็มันก้อนใหญ่ผมก็เลยเอาใบเนี้ยเพื่อที่ไปย่อยให้มันก้อนเล็กๆนิดนึงใช่ใบเนี้ยเวลาที่มันอยู่ในพื้นที่ที่มัน slope อ่ะมันค่อนข้างขับง่ายกว่าตัวนั้นต่อไปเนี่ยเนี่ยอย่างพื้นที่ตรงเนี้ยมันโอเคแล้วเนี่ยมันมันมันเสมอกันแล้วเราจะตีให้มันละเอียดแล้วมันก็จะพร้อมปลูก โอเคเปลี่ยนอุปกรณ์โดยใส่ชุดพรวนตีละเอียดตรงนี้ นั่นแหละ ใส่ถูกเนี่ยใบมันจะเท่ากันหมด เสียบสลักเข้าไป
ให้ตรงรูนะครับ โอเคเข้ายังครับ
เดี๋ยวเราจะลองกันอันนี้จะง่ายเพราะว่าเราปรับพื้นที่หน้าดินแล้ว อ่าโอ้แดดร้อน ต่อไปนะครับหลังจากที่เราพรวนลึกแล้วเราจะมาพรวนละเอียดเนาะจริงๆถ้าเราไถไปแล้วเราพรวนละเอียดได้เลย เกียร์สอง ตบพรวนเข้า เร่งเครื่องให้ได้รอบ
นะถ้าจะช้าก็เกียร์สองก่อนถ้าอยากเร็วมันเขาก็เกียร์สาม ครับแล้วช้าๆก่อนก็ได้ ละเอียดขึ้นแล้ว
นี่คือ ดินมันไม่มีความชื้น อันนี้ก็คือละเอียดขึ้นมา ดีขึ้น อ่าพี่ดูก็ได้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นก้อนเนาะ อันนี้ก็เริ่ม เริ่มแล้ว ถ้าถ้ามีความชื้นสักหน่อยอ่ะ หรือว่ามีระบบน้ำอ่ะพรมไว้สักประมาณจนมันมันหมาด แล้วเราค่อยลงมันจะง่ายเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองให้พี่เขาแหวกร่อง ว่ามันจะเป็นแปลงแบบไหน อย่างที่พี่เท้ามาเนาะพี่ทำงานประจำมาก่อนนี่คือออกจากงานมาทำหรือว่ายังทำงานอยู่
มีแผนว่าจะออกครับ
ก็เลยมาเช่าที่แล้วก็ปรับพื้นที่ไว้
ครับ
แล้วเราก็จะปลูก
ปลูกเกษตรผสมผสาน
เกษตรผสมผสาน
เจาะจงไว้ปลูกทุกอย่างครับ
ทำคนเดียวสองคน
อ่าใช่ครับสองคนกับแฟน
กับแฟน ก็เลยเลือกตัวนี้เนาะเพราะว่ามัน
ก็พอดีว่ามาลองขุดได้สองสามวันแล้วมือเปิดหมดเลยก็เลยแบบ ก็ลังเลอยู่ว่าจะซื้อไอ้ตัวรถเข็นหรือว่าจะนั่งขับแต่ทีนี้ก็ปวดหลังด้วยก็เลยเอานั่งขับไปเลย
อ๋อตอนแรกก็คือลองเอาจอบ
ใช่ครับถางได้หน่อยเดียวเองครับประมาณนิดนึง
นิดนึง
ครับ
ไม่เอาละ
ขุดไม่ลงก็เลยแบบเอาไปหาตัวช่วยดีกว่าแบบเพราะเรา ไม่ว่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบเหมือนไม่ได้ทำยี่สิบสี่ชั่วโมงกินอยู่ที่นี่ครับ
อ๋อ
อ่าก็เลยก็เห็นจากโฆษณา YouTube ของเกษตรพอดี
ของเสียพอดีนี่แหละก็เลยเอาตัวนี้มาเนาะจะได้นั่งขับเลย
อ่าครับ
แล้วก็มาทำงานไวด้วยพื้นที่เรามันเป็นพื้นที่บุกเบิกกันเลยเนาะ
ครับ
เพิ่งไถขึ้นแล้วก็มันมีความแข็งแล้วก็มีเศษไม้เศษไผ่อะไรพวกนี้แล้วเหตุที่ตัดสินใจซื้อตัวนี้คืออะไรครับ
รถคันใหญ่มันแพง หมายถึงพวกรถไถใหญ่อะครับ
อ๋อ
อ่ามือสองอะไรก็ปาเข้าไปแสนกว่าแสนแสนห้า
อ๋อแสนห้านี้ได้แต่รถหรือยังไง
ก่อนหน้าดูพวกไทยประดิษฐ์อะครับที่มันเป็นเอาเครื่องมาตั้งกับดัดแปลงโครงเหล็ก
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
อันนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณแสนสามแสนสี่
อืม
แต่นี้มันก็เกินไปก็เลยเอา
ตัวนี้
ลดลงมาหน่อยประมาณนี้
ใช่
ด้วย
โหไม่หน่อยนะพี่เป็นครึ่งต่อครึ่ง
ลักษณะการไถพรวนดินการยกร่องอะไรก็ก็โอเคครับ
โอเคคือตัวนี้มันจะเก่งพรวนดินนะพี่เนาะ
อันนี้อนาคตก็ติดสาลี่อะไรได้อยู่แล้ว
มีแน่นอนไม่ต้องห่วง
อ๋อ
คือตอนนี้ถ้าพี่จะเอาไปลากสาลี่ถ้ามันมีที่ต่อนะคือคือมันลากได้เลยเพราะว่าแรงมันเหลืออยู่แล้วต่อไปก็จะดูแลกันพี่เพราะว่าเราเราไม่ทิ้งลูกค้าอยู่แล้วเราขายทั่วประเทศเนาะอันนี้มีโอกาสได้มาถึงชลบุรียังไงก็ติดต่อกันได้ตลอดผมแนะนำให้ถ้าถ้าสงสัยอะไรก็โทรถาม
ครับ โอเคถ้าเกิดเข้าใจระบบก็ก็ไม่ยาก
ใช่ ถ้าลืมอะไรก็โทรหาเข้าบริษัทโดยตรงก็ได้หรือจะหาเซลล์ก็ได้นะครับเนาะงั้นผมขอลาพี่เนาะ
ได้
โอเคนะครับนะขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ